สวัสดีครับ
มาอยู่
ด้วย
กับพวกเราในสตูดิโอนะคะ วันนี้เขาจะมาพูดคุยถึงแบบซิงเกิลใหม่ล่าสุด
นี่เลย ตอนนี้ใครที่ได้ยินเสียงนะครับ มือเป็นอะไร
อ้าวพี่นึกว่าแบบอุ้ยจับมือ high touch high touch high touch อวด high touch อวดแล้วจับมือสี่จับมือสี่ high touch high touch จ้าอาจารย์จ้าตอนนี้ใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศดูได้ใน Facebook ของ Mellow 975
ใช่แล้ว
ดีเจแพตตี้ high touch ไปเป็นที่เรียบร้อย
นะครับ เข้ามาคอมเมนต์ได้ทักทายโอ้มีคนเข้ามาทักทายแล้วนะ เรียกชื่อเต็มเลยนะครับบาสพี่คิม พี่คิมมองนี้ก็ตายเลยไหมอ่ะ
โอ้ย
นะครับ
แล้วมีอะไรอีกแล้วมีอะไรอีก
เข้ามาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อย
ต้องมีเรื่อยๆ แล้วก็ต้องได้ติดชีวิต low tech เขาก็มีสโลแกนของเขาแต่ละคนเขามีอะไรนะขุนคินมอนขุนคินมอน แล้วก็อะไร พี่เต๋อสินกา
พี่เต๋อ
น้อง
พี่เต๋อครับพี่เต๋อ
ครับผม
น้องบาสเด็กอ้วนที่แท้ true อะไรอย่างนี้อ่ะทุกคนมีอะไรอะไรอะไรก็ตี
นี่เลยนะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อย่างบาสก็มาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับผม
นะครับก่อนหน้านี้นะฮะแต่วันนี้ full team เลยนะฮะเดี๋ยวให้ทักทายดีกว่า ผมเชื่อว่าแฟนๆอยากได้ยินเสียงทีละคน แล้วก็ใส่รูปแบบของตัวเองไปได้เลย ทักทายแบบไหน
เพราะเรามาแต่เสียงไงเราต้องให้คนจำได้
ใช่
ทำเสียง
หนึ่งสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมคิมมอน SBFIVE ครับ
เสียงหล่อมากเลยอ่ะ
โอ้นึกว่าฉีเคอะ
เด็กน้องไม่ทันฉีเคอะคืออะไร
อันดีๆสวัสดีครับผมคิมมอน SBFIVE ครับ
เสียงจริงน่าละมุนจังเลย
เอาแล้วคุณจะแนะนำตัวต่อไปเนี่ย
โอเคครับ สวัสดีครับผมเต้ SBFIVE ครับ
สวัสดีครับคอปเตอร์ SBFIVE ครับ
เอ้ย
สวัสดีครับผมตี SBFIVE ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมบาส SBFIVE ครับผม
เย้
สวัสดีครับผม QSB
ไม่ใช่
Furniture
คนนี้ขอฟันดาบตัดทิ้ง
หรือเปล่าครับผม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่หวังว่าจะมาซื้ออยู่
ซึ่งวันนี้แพตตี้ไม่ต้องแนะนำอะไรมาก คือรู้สึกมีความสุขเลือกไม่ถูก เห็นใส่ชุดไหมจ๊ะ
ชุดนอนเลย
เข้ากับความเป็นพาสเทลของน้องๆพร้อมให้น้องๆพากลับบ้านทุกคน
เดี๋ยวมีเม้นอะไรอะไรโอ้กรี๊ดเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับอ้าววันนี้มาเยี่ยม Mellow 975ทั้งทีพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับมาถามถึงเพลงนี้ชื่อว่า Spark ในวงเล็บช็อตหัวใจนะครับ คุณไปช็อตอะไรยังไงช็อตกันเองหรือไปช็อตใคร
ทุกวันนี้ยังช็อตกันไม่พอ
ผิดผีผิดผี
ไม่ใช่
คู่จิ้นก็มาว่ะ
ยังไงเพลงนี้พูดถึงอะไรทำไมต้องช็อต
ก็จริง ๆ แล้วเพลงนี้ของพวกเรา Spark ช็อตหัวใจเป็นซิงเกิลที่ 2 ครับผมของ SBFIVE ซึ่งจริงๆแล้วเพลงนี้เราก็จะพูดถึงเนื้อหาของการที่แบบว่าเราได้มองตากับผู้หญิงสักคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งแล้วแบบเกิดตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เหมือนกับ
ครับ
spark กันอ่ะ
เหมือน spark ใจสั่นอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบเปิดใจ
รักแรกพบ
อยากให้เขาเปิดใจให้เราเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เคยเจอหรือยังเคยเกิดขึ้นหรือยัง
แต่ละคน
ผมว่า
มองตากันนี่หมายความว่าอะไร
เราต้องโตมาจนอายุขนาดนี้มันต้องมีบ้าง อาจจะแบบว่า
ว่ากันตามตรง
ปิ๊งตั้งแต่สมัยนั้นว่าอาจจะปิ๊งครูสากลอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมต้องเป็นครูสหกรณ์
เพราะว่าครูสากลใจดีเพราะว่าแถมขนมให้เรา
ใครให้ขนมคุณคุณชอบเลย
2 เม็ดบาทเขาให้มา3 เม็ด
ตกหลุมรักเลย
ตกหลุมรักครูสากล
นี่คือเรื่องราวของ
เรื่องจริงเลยเนี่ย
เรื่องจริงเรื่องจริง
น้องบาสจ้า
ครับ
ลองมองตาพี่ไหม
เรา spark ไหมอย่างนี้ spark ไหม
spark กลัวจะ spark ครับผม
โอ้แต่
กลัว spark จนตัวสั่น
ครับก็เคยตอนเด็กๆครับผม
โอ้ตอนเด็กๆทุกวันนี้ก็เด็กอยู่จ้ะ
ก็เด็กครับผม
เขา20แล้วนะครับตอนนี้อัปเดต
20
อัปเดต
ดีใจ
20แล้ว
บรรลุนิติภาวะมา
พี่แพททำอะไรก็ไม่ผิดแล้ว
ไม่ผิดแล้วสิเนาะ
ไม่ผิดแล้ว
ลองจับมือดิ spark ว่า บ้าจริงขนลุกเลย
spark หรือไฟช็อต
นะครับก็คือเป็นอาการของคนเหมือนแบบ spark กับสาวที่ชอบสักคนหนึ่งนะครับพูดถึงสไตล์ของเพลงเป็นแนวอะไรยังไงเอ่ย
ก็เป็นแนวป๊อป
น่ารักสุด
เป็นป๊อปเป็น T-pop นี่แหละครับผม
เป็น T-pop หรือว่าแบบไทยป๊อปนี่แหละครับที่ตั้งใจคือพวกเราตั้งใจจะทำให้อยากจะให้แบบว่าเพลงป๊อปไทยเนี่ยมันกลับมาอีกครั้ง
เป็นที่นิยมอีกครั้ง
ก็เราก็เลยทำเพลงนี้ขึ้นมาเป็นเพลงที่แนวแบบฟังง่ายๆสบายๆครับใครก็ฟังได้ทุกเพศทุกวัยครับผม
ครับ
ฟังแล้วร้องตามได้ง่าย
ใช่
ได้เลย
แล้วเห็นบอกว่า MV เพลงนี้พี่ๆไปดูมาแล้วแหละ
ครับ
อุ้ยฉันเราไปดูมาแล้วนะจ๊ะ
รุ่นเดียวกัน
เราไปดูมาแล้วโอ้โหยอดวิวแบบดีมากเลยอ่ะพวกเธอมีท่าเต้นด้วยสอนเราได้ไหมจ๊ะ
ได้เลย
ยังไงมีท่ายังไงบ้าง
ก็คือเป็นท่าแบบว่าเป็นท่าแบบเขาเรียก signature ของเพลงนี้เลยก็คือจะเหมือนการแบบทำแบบเครื่องช็อตหัวใจอย่างเงี้ยครับ
เอานิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะครับผมออกมานะครับแล้วก็เอามาชนกันสองข้าง
ชนกันทำมือเหมือนโทรศัพท์อะไรเงี้ยสองข้างแล้วก็แบบช็อตกัน
ช็
ช็อตกัน
ช็อตหัวใจครับ
โดนเธอช็อตกลางหัวใจ
อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อ่ะพี่แพททำกับกล้องหน่อย
นี่ไงช็อตหัวใจไม่เอาอยากทำคู่กับน้องอย่างนี้
นี่
ช็อต
ดีครับวันนี้เป็นวันของพี่แพทจริงๆนะครับนะฮะมีคนแซวเข้ามาเขาบอกอย่าเพิ่ง20ลูกรออีกเดือนครึ่งก่อน
โอ้แปลว่าแฟนคลับตัวจริง
ใช่ครับ
นะครับ
อีกนิดนึงครับ
โอ้ยใจบาง
โอ้ยใจบางจะเต้นให้ดูไหม
วงนี้ spark กันหรือยัง
หมายถึง spark กันเองเหรอ
spark กันเอง
นี่สาววายแน่นอนเลยรออยู่
นะฮะทักทายเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเผื่อมีคำถามอะไรเดี๋ยวผมโยนให้แล้วก็ตอบกันสดๆอย่างนี้เลยนะฮะ
ค่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องของการทำงานด้านเพลงมางดีกว่าแต่ละคนเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าครั้งนี้ต้องร้องด้วยเต้นด้วยถ้าเต้น step ก็ต้องเป๊ะ
คือต้องบอกว่าพวกเราเองเนี่ยจริงๆจุดเริ่มต้นที่พวกเรามาเจอกันทั้ง5คนเนี่ยนะครับเราเริ่มจากการแสดงละครก่อน
ครับผม
ทำให้เนี่ยเราไม่ได้มาเริ่มต้นจากการเป็นศิลปิน
ประสบการณ์น้อย
ทีนี้ทักษะแต่ละคนเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันนะครับผมก่อนที่เราจะมาเป็นศิลปินเราต้องมาเต้นให้มันพร้อมกันเนี่ยเราก็ต้องมานั่งปรับทักษะการเต้นการร้องเนี่ยให้มันเท่ากันก่อนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรสำหรับพวกเรานะครับเราก็ทำการบ้านอย่างหนักมากๆกว่าจะได้ออกมาเป็น Spark
ต้องขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับผมที่ปู basic ให้กับพวกเราอะไรเงี้ยครับก็คือเขาใส่ใจเรามาก ๆ เนาะก็ขอบคุณพี่แบงค์นะครับพี่แบงค์พี่ชายของแบมแบมนะครับของทาง B House เขาก็มาปรับพื้นฐานคือแบบว่าทุกรายละเอียดอะครับเก็บทุกรายละเอียดให้เราเนี่ยจนเราแบบพัฒนาขึ้นเยอะมากใช่
ครับผม
ครับผม
ก็เรียกได้ว่าเต้นเป๊ะขึ้น แล้วก็ทุกคนใส่ใจ
ตั้งใจกันสุด
ทำกัน
จากเต้นเป็นกบอะครับผมกลายเป็นเต้นเป็นคังคกเลย
ดี
ขึ้น
ดูไม่ต่างกันมาก
เอาไม่ต่างกันเลยครับผม
ต้องเต้นโชว์ไหมล่ะ
ผมนี่จะท้าแต่ผมโอเคผมเพิ่งกินกาแฟด้วยผมดีด
โอเค
เอาไหมล่ะ
สั้นๆไหมสั้นๆไหม
ง่ายๆเนี่ยนั่ง
ให้เพื่อนร้อง
อ่ะนั่งก็ได้นั่งก็ได้
นั่ง
ท่อนฮุกท่อนฮุกนะ
ท่อนฮุกท่อนฮุก
3 4
โดนเธอช็อต
คุณ
โอ้โห
เพิ่งบอกเลยว่าเต้นเป็นกบอยู่
โอ้โหเป็นกบจริงๆเมื่อกี้
5 6 7
โดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันโปรดเธอนะมารักกันในฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม
นี่
โอ้โห น่ารักมาก เป็นท่าเต้นที่ต้องบอกว่าทำตามได้ง่ายๆทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆแฟนผมแฟนคลับเวลาไปดูอย่างนี้ก็
ไม่
ใช่ คือนอกจากมีท่าเต้นที่เป็น signature ที่แบบว่าจำง่ายของเพลงเราแล้วจริงๆ เราจะมี cheer guide สำหรับแฟนๆ ที่แบบคอยไปตามด้วย อะไรอย่างนี้ สมมุติว่าเราเปิดเพลงมาเราก็จะแบบท่อน intro ใช่ไหม
แล้วทำดนตรีให้
intro
แล้วคุณร้อง
หนึ่ง
SB5
คอปเตอร์น้องบัส SB5 สปาร์ค SB5 Let's go
ก็คือทำให้ทุกคนที่ไปดูมันมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วม
สนุกด้วย
สนุก
สนุกแน่นอนครับผม
นะครับ
เขาใส่ใจทุกรายละเอียด
นะฮะก็เป็นซิงเกิลที่เดี๋ยวเราเปิดทีๆแน่นอน
เปิดทีๆแน่นอน
นะครับแต่ตอนนี้เวลามีแก๊งใหญ่ๆมาเนี่ยเราก็จะชอบแกล้งครับ
ถูกต้องเราก็ไม่ให้เขามาเฉยๆมาแบบโอ๊ยมาเต้นเฉยๆ
เราเห็นวงเขาแบบรักกันมาก
ล้วงลึกเราจะล้วงลึกกัน
เราก็เลยเอาเกมนี้มาให้เล่นกันนะครับเห็นสนิทกันขนาดนี้
ครับ
เกมนี้จะเป็นการจับสลากชื่อของคนในวงนี่แหละแล้วได้ชื่อใครเผาคนนั้นให้ฟังหน่อยอาจจะมีนิสัยแปลกๆที่เกิดขึ้นในการทำงาน
หรือที่ใครยังไม่เคยรู้
หรืออะไร
อุ้ย
เอาเลยไหมฮะ
เอาเลยครับ
เอาเลยครับ
ใครเริ่มก่อนครับ
คิมจับเลย
ผมก่อนเลยเหรอผมเปิดก่อนเลยครับผม
โปรดเลยครับ
จับได้ชื่อตัวเอง
แล้วจับได้ชื่อตัวเองเผาตัวเอง
คุณจับใหม่สิครับผม
โอเคผมได้แล้วตะเดม
ครับ
คอปเตอร์
ผมต้องทำอะไรนะครับ
เผา
ครับ
อ่ะไฟแช็กมาครับผม
ไม่ใช่
<laughs> ก็ถ้าให้คอปเตอร์นะครับพูดถึงเรื่องความแบบว่าแปลกของเขานะครับ ผมว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษดีกว่าผมว่า เขาไม่สามารถหลับได้ทุกที่ครับผม ถ้าเกิดว่าเราลองเงียบสัก10 วินาทีเขาสามารถถ้าเขาง่วงเขาสามารถหลับได้เลยตอนนี้นะครับผม
คุณเป็นโรคแล้ว
หลับได้ทุกที่ทุกเวลาครับผม
เป็นคนหลับเก่ง
หลับเก่งมากและหลับแบบสุดแบบลึกสุดๆเลย
มีอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่ไม่น่าหลับเลยแล้วเขาไปหลับมาแล้ว
ก็บางทีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรานั่งสัมภาษณ์อย่างงี้เขาก็หลับได้ครับผม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ถ้าไม่ได้พูดเนี่ยสักพักจะลงไป
นี่ถ้าไม่ได้พูดเลยร่วงป๊อกเลยนะครับผม
เงียบๆเงียบ
มันเป็นเครื่องปั่นไฟนะฮะต้องมีการทำงาน
ผมเหนื่อยไงช่วงนี้แบบกำลังม่วนกับ thesis ร่างกายมันก็แบบว่าต้องการการพักผ่อน
ทำอะไรกันคืนหรือเปล่า
อะไรพี่
หลับบ่อยแต่ก็ไม่ควรจะหลับเวลาทำงานไง
ตานายแล้วครับ
โอเคเลยฮะ
ขอให้ได้เจ้าคนนี้
เฮ้ยเจ้าคนนั้น
ขอให้หมดกัน
แล้วก็เล่นกันอยู่สองคน
เอากันเอง
โอ้
นี่เลยครับพี่ตี
เฮ้ยคนนี้ perfect นะยากนะ
คนนี้ถึง perfect เขาก็มีจุด bug อยู่
มันคืออะไร
จุด bug ของเขาคือเขาสามารถกินได้ตลอดเวลาครับผมไม่มีมื้ออะไร
กินจน bug ครับ
คือถ้าเราสังเกตได้
เดี๋ยว
คือว่าเราจะเห็นเลยไม่ว่าแบบเราไปเดินเราเนี่ยอย่างวันเนี้ยเราก็แบบวิ่งรถไปเดินสายทำงานใช่ไหมครับผม
ครับผม
ตั้งแต่เช้าจนถึงเมื่อกี้ที่ลงมาผมเห็นพี่ตีเขายังกินตลอดเวลาไม่มีหยุด
ยังไม่หยุดปาก
ไม่หยุดปากเลย
คำสุดท้ายคือชมพู่ติดปาก
ยอมรับด้วยประเด็น
จริงเขาเป็นคนแบบกินเก่งจริงเลยแบบว่า แต่ขนาดกินเก่งแต่แบบว่าแบบ
ยัง
ไม่
ดี
ฟิตกงฟิตกล้ามอยู่หรือเปล่า
คือ
จับนมด้วย
จับ
คือต้องบอกแฟนๆที่แบบอยากเจอตีครับหรือว่าทุกคนที่อยากเจอตีเนี่ย สามารถถ้าเกิดว่าเจอในอีเวนต์เนี่ยไม่อิ่มนะครับผมสามารถไปเจอได้ที่ร้านบุฟเฟ่ต์ยำ
คือจริงๆบางทีเห็นลง story บอกว่าแบบกลางคืนตี 1ตี 2อยู่ร้านชาบูอะไรเงี้ยเรา
ชอบกินชาบู
มีบัตรสมาชิกทุกร้าน
สนใจไปด้วยกันได้นะครับ
ชอบกินน้ำใสน้ำข้นจ้าชอบกินสุกี้ยากี้หรือว่าน้ำใส
ได้หมดเลยน้ำใสก็อร่อย
นี่คุยจริงจังมันจะไปกิน
เราไปกินเนาะมีร้านไหนในใจไหมคะชอบเหมือนกับมีร้านที่ชอบไหม
มีชาบูตีน้อยกับชาบูน้ำดำแถวCDC อร่อย
อร่อยมาก
นี่ก็อร่อยอันนี้อร่อยสุดๆเลยเพิ่งเปิดมา
ใช่เพิ่งเปิดใหม่แต่อันนี้เป็นแบบกระทะแบบ
ชื่อ
ลุงคิมกระทะเนย
ร้านนี้อร่อย
ร้านนี้ต้องไปกิน
ต้องไปกิน
หลังชวนพี่สิ
เขาพูดแบบ happy มาก
พี่ดูหน้าเขาสิ
ลุงคิมกระทะเนยเนี่ยเป็นร้านของนี่พี่คิมอน
อ๋อเหรอคะ
ลุงคิมกระทะเนย
ลุงคิมกระทะเนย
search ในเน็ตเห็นเลยนะครับ
โอเคโอเค
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนคะ
ไม่โฆษณาเยอะเป็นเวลาแต่ search ในเน็ตได้นะครับ
โอเคโอเค
ลุงคิมกระทะเนยครับ
สามรอบแล้ว
เดี๋ยวเก็บตังค์เดี๋ยวเก็บตังค์
เก็บตังค์
อันนี้เราพูดถึงเรื่องการกินไงเราก็แทรกเข้าไป
อันเนียนไทยอินเนีย
มีคนนึงนอนเก่งไปละ
กินเก่งไปละ
เก่งไปละ
ตาเรา
ต่อฮะ
จับ
อย่าให้ได้พี่เลย
โอ้โหทำไม แหมร้อนตัว บาย
บาสหน้าเขินเลยอ่ะ
เขิน
คนนี้ perfect คนนี้ perfect
คนนี้ perfect ยากนะยากนะ
คนนี้ยาก
จะเผาอะไรอ่ะคนนึงมีเผาอะไร
เฮ้ยคุณ
หน้าที่
คนนี้ผมเหรอจริง ๆ บอกเลยว่าคนที่กินเก่งรองจากผมเนี่ย ก็คือคนนี้เลยนะ
จริงเหรอ
บอกเลยว่าผมกินอะไร แย่งผมกินทุกอย่าง
ไม่จริง
ชอบแย่งกิน
จริง ไม่จริงคุณอะแย่งทุกคนกินวันนี้คุณเอาดีเข้าตัวแล้ว
สรุปผมโดนลุม
เออใช่
แต่ผมมีเรื่อง
มีไหมช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
คือน้องบาสเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเขาเป็นคนที่แต่งหน้าตัวเองเก่ง
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้
แต่งหน้าเซ็ตผมอะไรจัดการเองได้ทุกอย่างเขาเก่งครับ
ออกสื่อ
สื่อนี่แหละ
เฮ้ยสื่อนี่แหละไม่แต่จริงๆคือเขาเป็นช่างแต่งหน้าประจำวงได้เลยคือถ้าแบบวันไหนคือช่างแต่งหน้าเราไม่ว่างเขาสามารถแทนที่ช่างแต่งหน้าแล้วแต่งให้ทุกคน
เฮ้ย
คือไม่ได้แต่งแบบว่าทารองพื้นธรรมดานะครับแต่งได้ทุกอย่างเฉดเขียนตรงเขียนตาเขียน
มาหมดเลยนี่
เดี๋ยวเดือนหน้าเขาจะเริ่มรับงานแล้วเขาจะเดินสายแต่งหน้า
วันนี้ทุกคนโดนเขาแต่งปะครับ
โดนครับดีครับต้องบอกว่าดีต้องบอกว่าเขาช่วยได้ช่วยได้
ก็คือใช้ช่างดีกว่าเพราะว่าเกรงใจกลัวน้องเหนื่อยครับถ้าเกิดว่างานที่ไม่มีลูก
คู่ที่เขาเกาะเกี่ยวกันตลอดนะดูเขาเกาะเกี่ยวกันตลอดเหมือนกันนะ
นี่เขาดูรักกัน
แต่เขาเก่งจริงคือสิวผมเยอะอะไรเงี้ยเขาสามารถกบสิวได้แบบเนียนเลย
คุณกำลังโชว์ว่าสิวคุณเยอะ
เขาจะโชว์ว่าคุณแต่งหน้าเก่ง
ไปหาหมอสิวไหม
คุณปิดมิดเลยไง
ปิดมิดน่ารักจังเลย
ไหนพูดถึง
เป็นน้องที่ดูแลพี่ๆทุกคน
ใช่ไหนๆก็พูดถึงบาสแล้วนะครับมีคนถามว่าอยากรู้ว่าในวงใคร spoil บาสมากที่สุด
ใคร
อ๋อเพราะน้องเล็กใช่ไหมน้องเล็กใช่ไหม
จริงๆแล้ว
ใครตามใจหนูสุดต้องให้เขาตอบสิน้องบาสใครตามใจหนูสุด
ผมตามใจตัวเอง
จบ
ก็จริงๆแล้วก็พอกัน
เข้าข้างเราสุด
แต่ว่าก็มีพี่คิม
ผมไม่ได้ spoil ผมเห็นถึงความเป็นจริง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเห็นไหม spoil อีกแล้ว combo
ไม่เราอ่ะเรา
ก็ จริงๆพี่ๆทุกคนก็ดูแลผมอยู่แล้วเพราะผมเป็นน้องเล็กครับผม
ใช่แต่พี่คิมเขาจะดูแลพิเศษเพราะมีกระทะเนย
อะไรนะชื่อร้านอะไรนะไม่ได้ยินเลย
โอ้ลูกกินกระทะเนย
ขายเก่ง
เอาอาหารมาล่อน้อง
นี่นะแฟนๆก็แซวอยู่นะเนี่ยขายของลูกขายของลูกเนี่ย
ขายของ
ขายของขายของนะฮะเหลือใครเหลือใคร
เหลือวัดมา
จบ
ใจตัวเองครับ
เหลือใครอ่ะ
เจอดำเอ้ยเด็กเต้
เขินทำไม
โดนจับชื่อได้ก็เขินจับชื่อคนอื่นได้ก็เขิน
บอกเลยว่าพี่เต้อะ
ไม่
ดีๆนะลูก
ไง
ไม่จริงๆพี่เต้ที่ ไม่เอาจริงทุกคนจะเห็นพี่เต้ในม่านแบบ
โอ้
ยคุณชาย
ละมุนละมุน
ละมุนละมุน
คุณชายหล่อๆละมุน
แต่ความเป็นจริงแล้วพี่เต้แบบ
ละมุน
ละมุนเป็นคนตลกครับผม
ตลก
เป็นคนขำอร่อยมาก
ตลกขำอร่อยคือแบบโอ้โห
ขำอร่อยคือ
ขำ
ขำแบบ
ขำดิ
ขำได้อารมณ์อ่ะ
ขำแบบถ้าเรามองเรา
ไม่ได้มันต้องแบบ
คุณลองเล่นมุกให้เขาขำเนี่ย
โอ้ยยาก คุณอ่ะ
คุณเล่นมุก
ไม่ได้
เดี๋ยวไว้ถ้าผมขำแบบอร่อยแล้วผมจะ
เดี๋ยวถ่ายคลิป
มันต้องไม่ได้มันต้อง feel มา
แต่พี่เต้เป็นคนตลกนะฮะ
ตลกมากครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนตลกที่สุดในวงด้วยนะ
อ๋อเหรอ
ตบมุกเก่ง
ตบมุก
เพราะฉันเขาดูนิ่งๆ
นี่เขาดูไม่ค่อยพูดเลยนะ
เนี่ยตลก
เนี่ยอยู่มีกล้องทันทีเขาจะเป็นอีกคน
เขาจะเป็นอีกคน
ไม่ผมตลกหน้าตายครับ
ครั้งที่แล้วสอนผมเต้นท่าไก่ด้วย
ไหนขอโชว์ท่าไก่
ไก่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 
เนี่ยคุณไม่ได้คุณไม่สุด
ไปด้วยกันไหม
เราอยู่ในรายการเรดิโอเราทำไม่มีคนเห็น
เราไลฟ์อยู่
ผมกำลังหาข้ออ้างเพื่อไม่ทำ
อ๋อ
เมื่อกี้คล้ายๆพี่เท่งเลยนะท่าน
ใช่ผมก็จำเขามา
อ๋อโอเคนะอ้าวเหลือใครอ่ะ
พี่เต้เอา
คนสุดท้ายแล้วไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว
ลุ้นหน่อย
ไม่ต้องเปิดก็ได้
ไม่รู้อะเฟกไม่ได้จริงๆมันเหลืออันเดียว
อ่ะเฮ้ยคิมอน
เฮ้ยคิมอน
เอ้าไอ้ผมยังไม่ได้โดนเผาผม
โดนแน่อันนี้
สบายใจละคุณ
ยังไง
ยากผมว่า perfect
เออ
ผมเป็นคนชัดเจน
คิดก่อนอะ
ยาก
ช่วยได้นะช่วยได้นะ
คือเขาเนี่ยเป็นคนที่ข้างหลังเป็นยังไงข้างหน้าเป็นอย่างนั้น
แต่ว่าพี่คิม
ใจ
ข้างหลังเป็นกากข้างหน้าเป็นเกลือน
ไม่ใช่ข้างหลัง
พี่คิมจะมีอยู่อย่างหนึ่งเวลาพี่คิมเล่นโทรศัพท์เขาจะหายไป
อ๋ออันนี้นี่ใช่คิมอ่ะเขาจะมีอย่างหนึ่งที่แบบเวลาเขาคิดอะไรอยู่อ่ะแล้วแบบทุกคนมาพูดกับเขา คิมนี่คุยกับเขาเสร็จเงียบ
เขาจะ dead air
เนี่ยเขาจะเงียบไปแล้วเขาก็แบบเหมือนแบบไม่มีเราอยู่อะไรเงี้ย
ไม่ผมเป็นคนสมาธิสั้น
เขาโฟกัสอยู่กับอะไรแล้วเขาไม่
ใช่
บางทีผมเรียกพี่คิมพี่คิมโอเคไม่ตอบไปละ
หลังๆเราทุกคนก็จะแบบ
ผมก็งงช่วงนี้
คิมไม่รับสายคิมไม่รับสายเรา
สังเกตอยู่เหมือนกันว่าหลังๆคนไม่ค่อยคุยกับเราคือคุยแต่กูไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่แล้วก็พี่คิมก็จะแบบมาถามพี่เราว่าเมื่อกี้คุยอะไรกันนะ ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็พอหอมปากหอมคอแซวกันขำๆนะครับ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เขาเผากันแล้วคราวนี้
เผากันแล้ว
สุดท้ายให้มาฝากเพลงดีกว่า
โอเค
สำหรับซิงเกิลนี้ Spark อ้อนแฟนๆหน่อยหรือว่าฝากหน่อยว่าผลงานเพลงนี้พิเศษ
ติดตามได้ทางไหน
ครับผม
ก็สำหรับนะครับผมเพลง Spark ช็อตหัวใจนะครับผมก็อยากให้แฟนๆนะครับได้เปิดฟังครับที่อยากดู MV เนี่ยก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับผมแล้วก็ทุกๆช่องทางที่สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับแต่ที่สำคัญนะครับผม ท่านผู้ฟังทุกคนที่กำลังฟังอยู่ก็อย่าลืมขอเพลงมาที่ Mellow 97.5 ด้วยนะครับ ขอเยอะๆนะครับ
น่ารักสุด
ๆมาช็อตกันเยอะๆนะครับ
มาช็อตกันเยอะๆโอ้อยากช็อตด้วยจังเลยจ้า
แล้วก็งานสุดท้ายอีกทีหนึ่งละเดี๋ยวให้ทุกคนตัวแทนก็ได้
ตัวแทนก็ได้
คิม
โยนเข้าเพลงตัวเอง
โยนเข้าเพลงตัวเองแบบสวยๆให้เป็นดีเจ
เป็นดีเจคิมมอน
สำหรับใครที่กำลังมีความรักและเจอใครสักคนที่รู้สึกว่า
ไม่สบายเหรอครับ
ช็อตหัวใจเฮ้ยผมไม่ดีเจ
อ๋อ
ดีเจยุคเก่าอ่ะ
ยุคเก่าด้วย
ช็อตหัวใจ
ครับ
คนคนนั้นที่ใช่กำลังอาจจะรอฟังเพลงนี้อยู่ พบกับบทเพลงที่ชื่อว่า
เอาน้ำขิง
Spark ช็อตหัวใจอาเฮือ
จาก
SB5
เน่
พิเศษมากนะคะเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะกับซิงเกิลนี้ของหนุ่มๆ SBFIVE ค่ะ
เหมือนมาก
เหมือน
ช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจ หากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นแรงอีกครั้งโดนเธอช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงช็อตกลางหัวใจหากปล่อยไว้คงไม่ทันช่วยได้ไหมมารักกันในหัวใจเต้นรักกันในฉันนั้นได้ดูแลเธอได้ไหม
Mellow.